โอเคค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนด้วยนะคะอยู่กับชูก้าชูก้ารูในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะวันนี้กลับมาพบกันนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาพบกับเกมใหม่ค่าย พี จี นะคะ pinata wins นะจ๊ะ เสียงอาจจะแหบแห้งสักเล็กน้อยต้องขออภัยนะคะทอนซิลอักเสบกันเลยทีเดียวช่วงนี้ชูก้าก็ป่วยๆนะจ๊ะต้องขออภัยจริงๆนะแต่ก็ยังคงอยากอัดคลิปมาให้ทุกคนได้ดูเกมใหม่ค่าย พี จี นะคะวันนี้พกมา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะจ๊ะ มาดูตารางกระจายคร่าวๆก่อนเลยละกันนะจ๊ะ scatter เป็นสัญลักษณ์นี้นะคะรู้สึกว่ามันจะเป็นเทศกาลของทาง โปรตุเกสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะสัญลักษณ์วายเป็นสาวสวยค่ะรองลงมาเป็นตัวสัญลักษณ์กะโหลกนะคะ แล้วก็จะมีหมวก ตามนี้เลย มีการสุ่มตัวคูณด้วยนะคะซึ่งการสุ่มตัวคูณอ่ะ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือ เท่าที่แอดได้ลองเล่นเมื่อสักครู่นี้นะจะมีการเปลี่ยนจากน้องวายผู้หญิงอ่ะ ก็คือตัวนี้ถ้าเกิดน้องวายมีตัวคูณขึ้นมาก็จะสุ่มคูณขึ้นมาให้ด้วยนะคะ โอเค scatter ลงสามตัวหมุนฟรีสิบห้าหมุนเลยเหรอโอ้โหเยอะอยู่นะ เกมนี้ซื้อ feature ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีลายเดิมพันกว่ายี่สิบลายเลยทีเดียว โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเริ่มต้นไม้ห้าก่อนเลยแล้วกันนะคะสัก สามสิบหมุนไปจ้า ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะคะ เกมนี้รูปลักษณ์ภายนอกรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยคล้ายวายเบเนโต้เลยนะ เกมใหม่หวังว่าจะไม่เกลือนะคะหวังว่าจะใจดีกับแอชชูก้าสักนิดนึง โอเคเคสวยวายลงแล้ว แต่ลงแค่ตัวเดียว โอเคอู้ดอกนี้ เจ็ดสี่ เจ็ดจุดห้าเอาสวยค่ะแปดสิบห้าโอเคเลิศ เห็นไหมสัญลักษณ์ Y มีสุ่มตัวคูณให้ด้วยแล้วก็ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นมานั่นแหละคูณสิบเอ็ด ยังไหลต่อค่ะยี่สิบเอ็ดไหลต่อ โอเคแบบนี้ปัง หลังจากนั้น จะทุบตัวคูณลงมา big win นะดอกนี้ อาเรคูซีหรือเปล่า Super Mega Win สองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะจ๊ะไม้ห้าโอเคไม่ได้เย่เลยนะเกมใหม่ค่าย พี จี นะคะ เห็นไหมตัว Y มีตัวคูณแล้วก็เพิ่มคูณไปเรื่อยๆถ้าเกิดไหลต่อตัวคูณก็จะเพิ่มมากขึ้นเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะเกมนี้ไม่น่าเกลียดเลยดีเลยนะ โอเคไหลต่อไหลต่อ scatter ลงสองตัวเท่านั้น อ้าวตัวคูณคูณสองเท่านั้นนะคะ โอเคหมดไปไม้ห้าของเราขออนุญาตเพิ่มเลยละกันสัก มายี่สิบสามสิบหมุนไหม หวังว่าน้องจะจ่ายนะคะตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะ ห้าพันสองร้อย นิดๆแล้วนะ โอเคบับด้วยนะคะเกมนี้ โอ้แต่ยังไม่ได้ดู scatter ลงอีกสักครั้งเลยนะคะ ชีลี่ลงสวยวายลงสองตัวโอ้โหไม่มีตัวจ่าย ไอ้ โอ้โหโอ้โหนิ่งสงบไม่ได้นะ โอ้โหหกสิบหมุนไปแล้วนะ scatter ลงสองตัวเท่านั้นโอ้โหไหลเข้ายากเหมือนกันนะคะ scatter ยังไม่ได้ หมุน หกสิบหมุนไปแล้วยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดู scatter เลย ซื้อดีไหม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซื้อเลยแล้วกันนะ เอาละค่ะ scatter แล้วแล้วยังไงต่อสิบห้าหมุนโอเค รู้สึกให้หมุนเยอะกว่าทุกเกมเลยหรือเปล่า วินสามารถคูณคูณได้ถึงสูงสุดถึงคูณร้อยเลย นะคะเกมนี้
Dale, dale, no pierdas el tino.
สิบห้าหมุนโอเคมาลุ้นกันว่าสิบห้าหมุนจะได้เท่าไหร่ อู้คูณสวยแต่ไม่มีตัวต่อเลยโอ้เป็นลักษณะลายเดิมพันค่อนข้างลุ้น เข้ายากอยู่นะ ถ้าเป็นแถวยังมีความแบบ อ่ามีความเสี่ยงมีความน่าจะเป็นได้เยอะกว่า โอ้โห ว้าวรัวเลยนะจุดนี้ แต่มีแต่ตัวถูกมาก โอ้โหมีไว้คูณขออะไรต่ออีกนิดนึงได้ไหม โอ้โหคูณสองเองอะ จะให้ดีต้องสะสมคูณเยอะๆแล้วก็แตกรัวๆนะ โอ้เกลือแน่นอน โอ้โหซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะทุกคน อุ้ยคูณห้าสิบสองหกสิบเท่านั้น อืมซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบสิบห้าหมุน ได้มาไม่ถึงร้อยเลยนะได้มาเก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์เท่านั้นโอ้เกลือว่ะ ไม่ได้นะอย่างเงี้ย ซื้อซ้ำเลย อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะที่รัก
¡Lo hicimos!
อันนี้จะทำสนองความใคร่ของแอชชูก้าเองเลยนะ สิบห้า หมุนรอบนี้ถ้ามันเกลือนี่อาจจะแบนเกมนี้ไปอีกหนึ่งเกมนะ
Dale, dale, no pierdas el tino.
โอ้โห ก่อนหน้านี้มาลองหนึ่งครั้งแล้วนะคะโอ้โหรู้สึกว่าปังกะว่าจะมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ
Poca madre.
โอ้ตอนนี้โอ้ไม่มีคูณ
A recoger.
โอ้โหไวลงสองตัวแต่ไม่มีคูณโอ้ย เสียดายเลย โอ้โหเหลือห้าหมุนสุดท้ายแล้วอ่ะ
Uh.
No manches, lo estás haciendo increíble.
พ่อพ่อ ซื้อรอบสองก็ยังคงความเกลืออย่างต่อเนื่องครับทุกคนโอ้อย่าหาซื้อ การันตีแล้วว่าห้ามซื้อนะถ้างั้นไม่ซื้อแล้วปั่นเองเลยแล้วกันนะคะ อ่าเรามีสามสิบหมดแล้วกันมายี่สิบ พกมาห้าพันนี่จะเหลือ <laughs> ตอนนี้เหลืออยู่สามพันกว่าเท่านั้นนุ้ย ทำไมรอบแรกมันปังดีจังอะรอบสองไม่ให้เลยอะ
¡Ole!
โอ้เล่เอ้ายังดีได้มาหกสิบห้าแต่ตัวคุณไม่มา
¡Qué padre!
อุ้ยคูณสอง โอ้คูณต่ำมากเธอ
Ya cayó.
ไหลต่ออีกหน่อยได้ไหม โอ้ย ไม่อยากจะโม้แต่รอบก่อนหน้านี้นะคะที่ไม่ได้อัดคลิปก็คือได้มา เก้าพัน เลยนะทั้งทั้งที่ตอนนั้นพกทุนมาหลักร้อยเท่านั้นนะคะ คือไหลคูณแบบต่อเนื่องเลยแล้วก็ใส่ลักวายเป็นคูณให้แอดชูก้าได้เยอะมากเลยนะ
¡Wow!
ดอกเดียว หกพัน ดอกเดียว เจ็ดพัน อย่างเงี้ยโอ้โห
¡Ya cayó!
อุ้ยคูณสิบ
¡Fiesta!
สี่ร้อยสี่สิบโอเครับมาก่อนนะดอกนี้แต่ว่ายังน้อยอยู่นะเธอเราเคยได้มากกว่านี้เธอต้องให้เรานะ โอ้แต่ทำไมพออัดคลิปแล้วเกลือจังเลยอะ มีบางท่านคอมเมนต์บอกไอชูก้านี่เป็นไอชูเกลือแล้วนะ <laughs> โอ้โหว้าวว้าว นี่เปิดเทอร์โบแล้วนะยังรู้สึกว่าไม่เร็วทันใจไอชูก้าเลยตอนนี้ <laughs> ใจร้อนเหลือเกินแล้วตอนเนี้ย
¡Uh!
อู้คูณหน่อย รู้สึกว่าปั่นเองไม่เข้าเลยนะคะ scatter ตะกี้ซื้อไปสองทีแล้วอะเจ็ดร้อยห้าสิบสองดอกเลยนะ ขออนุญาตปั่นเองไม้ห้าสิบเลย มันจะเกลือให้มันเกลืออย่างสุดซึ้งไปเลยห้าพัน อุ้ยไม่มีตัวคูณเลยเหรอ โอ้หัวกะโหลกตัวแพงเลยนะหัวกะโหลกตัวแพงแต่ไม่เข้าเลย โอ้โห ยากมากจ้ะยากมากอ่ะ ชิลลี่ไปแล้วโอ้โห จ่ายแต่พริก เอ เจ เค เท่านั้น ขอตัวแพงหน่อยได้ไหมขอตัวแพง ขอตัวแพงมันมุนตามั่ง โอ้เลยเอาคูณสิบห้าเธอดอกนี้ต้องได้ปะอู้ ไหลต่อโอเคเลิศอีกที่อุ้ยร้อยเจ็ดสิบคูณสิบห้าเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหคิดไม่ออกเลย เอากำไรสิครับตรงนี้
A recoger.
อ๋อไปคุยซีกหรือเปล่า แม่แก้วไม่นะโอเคสองพันห้าร้อยห้าสิบ อ้าวกลับมาครับแอจูก้ากลับมาแล้วโอ้โหกำไรได้แล้วนะห้าพันเจ็ดร้อยกับอีกสิบกำไรได้มาเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดร้อยละ โอเคโอเคโอเคขอไหลต่อ อีกนิดขอตัวคูณตัวคูณไม่มีเลยอุ้ย โอ้โหโอ้โหอันนั้นแหละโอ้โหดอกนี้สองร้อยเจ็ด โอ้ตัวคูณสักตัวได้ไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยไหลสองร้อยเก้าสิบทุกคนเห็นหรือยังมันไหลอยู่นะสองร้อยเก้าสิบโอเคโอ้โหถ้าตัวคูณเข้ามาในบึ้มบัมซัมเบ้เลยนะ ขอไม้ร้อยเลยไม่ค่อยจะโลภแล้วนะตอนเนี้ย โอ้คูณสอง โอ้โหบอกจะคูณคูณสิบ อ่ะคูณสองคูณสิบเป็นยี่สิบเท่านั้น โอ้โหโอ้แปดสิบโอเคค่ะยังคง ภาวนาให้น้องไหลตัวคูณลงมานะโอเค มันต้องไหลๆอ่ะมันถึงจะได้เยอะอ่ะขอตัวคูณหน่อย โอเคไวลงสวย แต่ใจถูกมาก อู้ดอกนี้คูณยี่สิบ ขอไล่ต่ออีกทีนั่นแหละขออีกนิดนึง โอ้โหแปดสิบห้าคูณยี่สิบเท่าไหร่วะ พันเจ็ดโอเคเลิศ แต่ตัวคูณเลขไม่ได้เลยสี่ร้อยโอ้ยมีตัวคูณมาอีกเนี่ยนะโอ้โห เนี่ยมันมันดีตรงนี้นะคะมันดีที่มีตรงคูณนะ
Ole.
โอ้เลสองร้อยห้าสิบโอ้คูณยี่สิบสองพันห้าไหม อ้าวดอกนี้กำไรครับผ ตบมือเลย
A recoger.
เจ็ดพันแน่นอนเจ็ดพันใช่ไหม แทนแทนแทนเลยโอ้โห โอ้เกิน มือหน้าห้าร้อยว้าวมือหน้าห้าร้อยทุกคนกำไรแล้ว super mega win โอ้ย โอเคเลิศเลยมาไกลเลยนะคะดอกนี้ควรจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่ <laughs> ยังมีความโลภอยู่เล็กน้อยอ่ะ น้องจ่ายอยู่อ่ะไหลไหมอ่ะ ไหลไหมขออีกสักทีได้ไหม โอ้ไม้ร้อยเลยนะ ไม้ร้อยเลยนะเธอ โอ้โห นั่นแหละโอ้น่าจะมีคูณหล่นลงมาอีกสักที ขออีกสองที โอ้โหวายวายลงมาแล้วคูณได้ไหมขอคูณหน่อยสักตัว อู้ขอคูณนี่เฮ้ยขอคูณหน่อย ขอคูณโอ้โหไม่มีคูณนะคะเกมนี้รู้สึกว่าจะ แบ็คแบ็คเบสสูงสุด สองพัน นะทุกคน อุ้ยเสียดายอะ โอเค
¡Qué padre!
อุ้ยคูณแปดตรงนี้
Ya cayó. A recoger.
อ้าวพันสองโอ้โหไหลเรื่อยเรื่อยอย่างนี้คุยกันได้นะลูกรักคนใหม่เลย <laughs> เปลี่ยนลูกรักไปเลยเอาวายลงมาโอเคแปดสิบยังดี ตัวคูณตัวคูณลงมาหน่อยได้ไหม ตัวคูณลงมาสักทีได้ไหมเอานั่นแหละวายลงสวยๆ โอ้โห ปั่นเอง scatter ไม่ลงเลยนะคะเท่าที่สังเกตโอ้น้องเข้ายากมากเลยอะ แต่ตัวคูณเยอะนะคะแล้วก็รู้สึกแต่งในไม่ค่อยดีเลยอะซื้อ feature สองรอบไม่ได้เลยนะคะ โอเคขอตัวคูณ โอเคดูทรงเหมือนน้องจะไม่จ่ายแล้วนะ แต่เราถือว่ากำไรมาไกลแล้วนะคะเพราะมาห้าพัน โอเคยี่สิบ ไว้ลงสวยโอเคสี่สิบห้าอ่ะอีกดอก โอเคยี่สิบห้าโอเคไหลสิบขอคุณ โอ้ไม่ให้จริงๆนะ แต่ตั้งมั่นไว้แล้วว่าจะจะยังไงจะถอน สองหมื่นหนึ่ง แน่นอนโอเคพอแล้วดีกว่านะคะถือว่าได้มาไกลแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจอาชูก้าด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ว่าโอเคดีเลยนะแต่ไม่แนะนำไม่ทำตามนะคะจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะที่รัก โอเควันนี้ขออนุญาตจากลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ